หลบดิ โอ้ย ทำไมเขาจัดไฟแรงแบบนี้เนี่ย
ไฟแรงมาก ตาสู้แสงไม่ไหวเลยเนี่ย พี่แสงครับขอน้ำตาเทียมหน่อยสิ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
<coughs> น้องกลม ซับหน้าให้เฮียหน่อย ตามน้ำไง มาเดี๋ยวเฮียขยับไปให้ อันนั้นแหละ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นั่นแหละ ดี นี่ เฮียอยากรู้ ว่าจะมีคนหึงไหม เดี๋ยวรอดูนะ ตรงนี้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  อ๋อมองหน้าเหรอจ๊ะ
ไอ้ก้อยุ่งไอ้เด็กกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าย พี่แซน อย่าอย่าอย่า
อย่าครับอย่า
อย่าอย่าโอ๊ย น้องเฟือง น้องเฟือง น้องเฟือง
ครับครับครับ
เป็นอะไรอ่ะพี่เรียกตั้งหลายรอบไม่ตอบ
เปล่าครับพี่แซนเปล่าครับ
แล้วนี่หายแสบตาหรือยัง
แน่
ดีขึ้นแล้วครับ
เห็นไหมเฮียบอกแล้วว่าต้องมีคนหึง
ซับหน้าต่อไหมครับ
ดีเลย